โอเคครับ สวัสดีครับ ก็กลัวลืมนะฮะ ก็เลยเอามาทำคลิปกันก่อนนะครับ ก็อยากจะมาแนะนำนะครับ เพื่อนๆที่ เอ่อ ได้ใช้ Nothing Phone วัน หรือว่าคนที่ใช้มาก่อนแล้วนะครับ ก็อาจจะตรง ตรงนี้อาจจะ ทำบางคนทำแล้วหรือยังไม่ได้ทำนะครับ ก็เอามาทำให้ดูนะครับ เป็นคลิปไปเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ คือผมอะโพสต์ตั้งแต่ตอนช่วงเช้าๆแล้วนะครับ ว่า เฮ้ย ผมอยากจะ อ่า เวลาเล่นเพลงอยากจะให้มันมีไฟ หรือว่าอะไรเงี้ย เปิด เพลงอะไรเงี้ยให้มีไฟนะครับ อ่ะ ทีเนี้ยก่อนที่เราจะ ไปเปิดตัวนั้นเราต้องทำอย่างอื่นก่อนนะครับ ก็เริ่มแรกมานะครับ แล้วก็ปลดล็อกโทรศัพท์ก่อนนะเนาะนะครับ นะครับ พอเราเข้ามานะครับ เราเข้าไปที่ตัวเมนูโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมขอปิด เดี๋ยว ปิดรายชื่อแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ คุณจะเห็นว่ามันมีการสร้างรายชื่อใหม่ คุณเข้ามาตรงนี้ก่อนนะนะครับ พอเราเข้ามาปุ๊บ แล้วก็พิมพ์ตามที่ผมบอกเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็อาจจะขึ้นให้ดูนะครับ ก็คือคุณพิมพ์คำว่า A ตัวใหญ่นะครับ B ตัวเล็ก R ตัวเล็ก แล้วก็ A ตัวเล็กนะครับ Abra นั่นเองนะครับ พอเราเข้ามาปุ๊บ เดี๋ยวผมเอาออก เอาออกก่อน นะครับ พอเราออกมาปุ๊บนะครับ พอเราออกมาแล้วนะครับ อยู่หน้านี้นะครับ เราเข้าไปที่ setting นะครับ พอเราเข้าไปที่ setting นี้นะครับ เราเข้ามาที่ Give อ๋อ โทษที โทษที เราเข้ามาที่ Give Give Interface เลยนะครับ แล้วก็ ไปตรงสิ่งที่เข้าก็ได้นะครับ พอเข้ามาปุ๊บนี่นะครับ ผมก็จะตั้ง ตั้งไว้แล้วนะครับ แต่ตอนที่เราจะ จะแอดรายชื่อทำไงนะครับ เราเข้าไปที่ แอดรายชื่อก่อน นะครับ แอดรายชื่อแล้วเราก็ search นะครับ พิมพ์ search ตรงนี้นะครับ Alba นะครับ พอพิมพ์ search Alba เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูครับ A นี่นะครับ อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย พิมพ์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็กดติ๊กเข้าไป นะครับ มันก็ จะเพิ่มมาเป็นเสียงนะครับ แล้ว แล้วคุณก็ไปตั้งอันไหนก็ได้ นะครับ อ่า เสียงเยอะ อ่า อย่างเงี้ยนะครับ สมมติบันทึกไปแล้วนะครับ นี่มันก็จะเพิ่ม เพิ่มมาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอัลบ้าอย่างนี้นะครับ เรียบร้อย อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ในการที่จะเพิ่มฟังก์ชันตัวนี้ขึ้นมานะครับ คุณก็กด back กลับ นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ มันก็นี่นะครับ มันขึ้นว่าการสร้างดนตรีนะครับ อันนี้นะครับสำคัญนะครับ แล้วก็สมมุติว่า ถ้าเป็นปกติที่เราไม่ได้เปิด นะครับ ถ้าเป็นปกติที่เราไม่ได้เปิดนะครับ สมมุติว่าเราจะมาเล่นเพลง นะครับ อย่างเช่นว่า Spotify ที่ผมจะเล่นที่จะใช้ประจำ นะครับ คือมันก็ มันก็ไม่มีไฟเห็นไหม ไฟไฟมันก็ไม่ไม่มีใช่ไหมครับอ่ะฮะ ทีเนี้ยเราก็ ไปกลับมาตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมเปิดปุ๊บ นะครับ แล้วก็กดเข้ามานะครับ แล้วก็ เอ่อ ก็ลองเล่นดูอีกที นะครับ ก็ติดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มันก็จะรวมไปถึงพวกแอปอะไรต่างๆอ่าพวก อ่า อะไรนะ Spotify กับ กับอ่าที่ที่ที่โหลดมาได้นะครับ หรือว่าเครื่องก็ได้นะครับ รวมไปถึง YouTube ด้วยนะนะครับ รวมไปถึง YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด YouTube นะครับปุ๊บ นะครับคือสมมุติว่าผมลองเล่นเพลงอะคูสติกอะไรเงี้ย
All smiles, I know what it takes to fool this town. I'll do it till the sun.
เดี๋ยวผมจะลอง search เป็น อี ดี เอ็ม นะครับ อี ดี เอ็ม อย่างนี้เลยนะครับ
Off my chest, yeah, more than you know, yeah, more than you know. You should know that baby, you're the best, yeah, more than you know.
อืม ก็เวลาเพลงขึ้นมามันก็จะติดนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่ะเอามาให้ดูกันนะครับ ผมเสียวมากเลยว่าคลิปนี้จะจะโดนเหลืองอีกหรือเปล่านะครับ เพราะโดนเหลืองมา คลิปหนึ่งแล้วนะครับ ก็ไม่อยากจะให้มันติดเหลืองนะครับ ก็ อ่ะที่นั่นนะครับ ก็ลองไปทำกันดูเนาะนะครับ เริ่มแรกทำยังไงนะครับ เริ่มแรกก็เข้าไปที่เมนูโทรศัพท์นะครับ ไปตั้งชื่อ add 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 ชื่อเป็น A B R A นะครับ อาร์ นะครับ เสร็จแล้วก็ มาที่ตัว Glyph Interface นะครับ มาพอมาตัว Glyph Interface เสร็จปุ๊บ เราเข้าไป อ่า add รายชื่อเพื่อที่จะ เพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัว ออกมาที่ตัว Glyph Interface นะครับ ก็คือออกมาอย่างนี้ นะครับ ก็คือจะเป็นอ่ะเข้าไปใน Glyph Interface ออกมาแล้วก็ มาตั้งค่าตัวนี้ก็จะออกมานะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดหรือปิดก็ได้ นะครับ ตามแบบที่เราชอบเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นการสรุปรวมนะครับในการ ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน เล็กน้อยที่ต้องอ ต้องจัดการเองทำเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอขอบคุณมากนะครับที่ คุณที่ลงใน Facebook นะครับทำให้ผมอ๋อรู้แล้วเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ก็เลยขอบคุณมากนะครับที่เอามาลงให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ